อยากจะพูดว่า
แสดงว่ายังไม่ดีขึ้นเลยบ่ยาย
เอออาการปวดมันก็เบาไปได้แล้ว
อ๋อแต่นั่งเนี่ยมันนั่งได้นานแล้วยัง
หนังน่ะมันไม่ได้นานมันหนังข้าวเดียวแล้วก็
อ๋อนั่งได้แป๊บเดียว
เออหนังได้แป๊บเดียวล่ะ
อ๋อแต่ถ้านอนอยู่เนี่ยคือไม่ปวดแต่ถ้านั่งแล้วนั่งนานไม่ได้
โน่นนี่นะ มันคือเดี๋ยวไม่เฮาไม่ได้เปลี่ยนพลือนี่
อ๋อ
เฮาลุกมาเลยเอาละได้ป้าป้า
เป็นปกติเนาะยายแต่ถ้าลุกมาแล้วมันจะปวด
เออ
ถ้าลุกนั่ง คือมันนั่งนานไม่ได้ โอ้ยเนาะ
ไปฉีดยาแก้ปวดก่อนนะวะ
อืมฉีดน้ำมาจงบ่
เออแล้วไปน้ำหมอจงละหมอจิตไข้เสือคือบำบัดเป่ายาคือดอก ยาหมอจิตไข้ก็ต้องระเบิดเลย
บ่
มาหาไข้เดี๋ยวละอันเฮาเจ็บเฮาหรือก็ดี
ถ้าทอดยำหนังแล้วมันอันนั้นอยู่นะติ
เออเขาจะย่ำหนังแล้วมันอะไร
อืม
ย่ำหนังแล้วมันแหละอัน โบดละมังขวานี่
อ๋อ
มังซ้ายใช่มันไม่เห็นดอกมังซ้าย เพราะจะรู้สึก
เห็นแม่นั่งได้หึงแล้วก็มันก็เป็นปกติแล้วเนาะ
เออ เห็นเขานอนพอนี่เอ็ดเลือกกับลาอยู่
พริกก็ไม่ปวดได้ติ
เออ
ถ้านอนอยู่น่ะพลิกก็ไม่เป็นไร
ไปอีกมา และมันอากาศเย็นแล้วนอนดูผ้าดิสิก้อนมันเด็ด
เออ เออมันหนาว
เออมันเด็ดสิก้อน
อากาศมันเย็น
แต่ประจำประดงบ่สิประจำประดง
เออมื้อนี้นะว่าเราไปจำปาดง
เขาได้งานเขาเลย
ก็ บุญกฐินเด้
โอ้
บุญกฐินอยู่บ้านเพนเลยเนาะ เบิ่งมาทางพี่
เอาข้าวมาส่งยายอุ่น
อ๋อ
บ่
แล้วก็
ส่งหรือยังคะ
เอาเงินมาให้ยายอุ่น
อ๋ออาตังนอนมายายอุ่นบ่
ตังทอน
อื ม คือไหวแท้ว่ายาย
ไม่ยายผู้เฒ่าของเนาะ
เออยังมาถามเขา
ผู้เฒ่าของซอยเดือดเด้
อ๋อคองยายกินข้าวไหม้นี่บ่
อ
อืม
กิน
นี่ได้กินข้าวไหม้ได้กินข้าวเก่าเนาะ
นี้ยังสีข้าวเก่าอยู่
อืม
คนอีพิมพ์น่ะจักมันไปคือเนาะ
ฮะ
โดเอาเงินไป100แล้วบิดขโมยโจจัด
เพื่ออีทีม
เออ
เออเดี๋ยวยังถามเอา
โอ้มันก็สิไปอันค่อยโหดคุณมาถ้าจะไป
นั่นล่ะ
เออก็ไปทำการทำงานของมันน่ะล่ะ
ไหน มันยังมาเฮ้อ
เอาอะไร
ค่อยเอาไป
เพื่อเว้า เอาแล้วบอกหักเอาแล้วบอก
ผู้ดี ค่อยเอาเจ้าสาวบาท
เออ
ค่อยเอากระสอบละ5 บาทก็เป็น10 บาทก็ผู้ดีค่อยคืนเจ้า10 บาท
เออ แล้วละป่าเอาฟืนพัดป่าเอาฟืนแล้วอีไผ่พัด
โอ้ยไปเอาคืนน้ำแต่ละคนเขามีเฮอเด้อ
อีพิมพ์พัดเป็นผู้เอาเงินบัดนี้
ผู้นึง ผู้นึงเอาผู้ไปเอาคืนนะผู้นึงก็มีแม่นแล้วเนาะ
ไม่ได้อะเนาะ
นั่นล่ะ
ค่อยก็ ขนาด เอาน้ำมัน เอาน้ำโผเขา ไปจ่ายให้เมเขาก็ยังไม่ได้
อืม อืม
นะเขาว่าไม่เห็น วัดเลยนี่เขาก็ถามมาเนี่ย
โอ้ย
อันประวัติอันย่ายอัน อันอุตุนเอาเงินเธอเจ้าแล้วบ่นะ ย่างจะได้มาอันนี้นั้นเอามาคืนคือเก่ามาละ
อืม
หาไว้ไว้ดีไว้ไว้เด้อ
อืม
สาธุ
<laughs> เออดีไว้ไว้ลูกไปหากระทาเสียยาน้องนี่ล่ะ
พัดอยู่ไปอยู่ อยู่ยางตอกแจ๊กจอกแจ๊กเฮ้ยเห็นลูกไปพัดเห็นเฮานอนเลยเอ็นแล้วก็มีเจ็บนี่เราเรียกก็มีเจ็บนี่
อืม อืม อ่า อ่า
ลูกไปละคัดละได้เงาเงาเลยได้สั่นเลย้
โอ ย
โจดชีด
มันนับมือร้อยหล่อลงไปละชีวิตอันร่างกายของเฮาเลยนะ
อัดฉีดยาก็เคยฉีดอยู่ตะกี้นี่นะนี่
อืม
ฉีดอัดมังขวาเจ็บมังขวานี่
อืม อืม
แล้วว่าอัน
มันไม่มีวันหวนกลับเลยความแข็งแรงน่ะมันเบิดไปเบิดไปแหละ
โย แม่นยกไปก็ยังเจ็บที่ลูกหลายเลย
อืม <laughs> ไอ้ก้อยบ่ได้เด้โอ้ย
สาธุ
ทุกคนก็ยังรับเจ็บป่วยมันมีบุญหนีมีบุญก็ดีวะ
นั่นละ ความเจ็บปวดเนาะ
โอ้หวานงาม
ความแก่
นะคะมีกล่องพัสดุอะไรนะคะมาให้ ตาชานนะคะเดี๋ยวเราจะไปให้ตาชานกัน นะคะ พอดี
เนียนบอกฮะ
มีกล่องพัสดุกล่องใหญ่มาหาตาชาน
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ตาชานตัวอุ้ยเบาเถอะวะกล่องเปล่าเปล่าหรือเปล่า
กองทอง
โอ้กล่องใหญ่แต่ไม่มี รู้สึกว่าเบามาก
ตาลองแกะดูดิมันคืออะไร
ไม่มีอะไร
โอ้ย
มีไหมมีเปล่า
โอ้พี่ไปเอาว่าไม่ซื้ออยู่กับตารถมา
เดี๋ยวดูก่อน
พอดีผ่านแม่อาชีมาแม่อาชีก็เลยบอกว่าอ่ะเอาไปให้ตาชานหน่อ้ย
โอ
ค่ะ
พวกหมู่บ้านเพิ่นบ่ให้เอาแม่นหมู่บ้านเห็นกันอยู่พวกหมู่บ้าน
หึ มีมันน่าจะมาทีหลังแหละตา
หมู่ บ้านเซี่
มาตอนช่วงเย็นค่ะ
ยวอยู่
<coughs> มันจะมาทีหลัง
เซี่ยวเพิ่นไปเอาดอกไม้อัน เขาเจ้าเฮ็ดกันงามเลยเนาะ
เออเปล่าลีละมังตามันมีแต่กระดาษ
งามได้ตาเอ้ย
มันอะไร
มันมีกระดาษอยู่ข้างในค่ะ
อืม
เออ
โอ้ยของนี้อะไรนั่นน่ะนี่อันน่ะกัน
อ๋อ
ต้องแกะดูเป็นหลักฐาน
เออ
เพราะว่าเราเป็นคนส่งมอบต่อ
โอ้ยเพิ่นก็ฝากกระดาษนี่ล่ะมาให้
เออ
โอ้แคบหมู
เออ
แคบหมู
อ๋อบ่
มันก็หมอกันน่ะแต่แหล้
อืม
ว
เออหมก
นาแต่กับยายแล้วมา
อื
อื
ม
ตาก็กินอยู่มัก
ม โอ้ย
อืม
อยู่
นึกว่ากระดาษดิ
โอ้ยมีมันต้องมีของข้างในแหละ
โอ้ อ๋อ
แต่เพื่อนก็กลัวมันไอ้นั่น
อ๋อกลัวมัน
ขอบคุณนะครับกลัวมัน
กอของแตก
อ๋
กลัวมันไม่สวย
คัน
อ
เอาอะไร
กลัวไม่
อืม
คันเอาแบบกองมัน
สวย
ค่ะ
ทับกันมันก็หมุนเนี่ยเนาะ
อืม
มันกอด
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็สวยขอบคุณ
อืมแม้นเขาย่ามันหมุนเขาก็เลย
คนที่ส่งมาให้ใครเนาะชิโกหรือเปล่าไม่ใช่ชิโกนะนี่
ถ้าติงมันก็หมุนโดดแล้วเนาะจักมันติงมันจักจังหวัด
เราอ่านชื่อไหมคะ
อ่านมึงนี่
อืม
ไหนผู้ส่ง
อ่าตรงนี้ค่ะฟังตรงนี้
รู้อ่านไม่ได้
คุณ
ตัวหนังสือเล็ก
คุณยุ โย โยทิน
มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ทิน
เออต้องให้เบนอ่าน ค่อยอ่านบ่เป็นแล้วค่อยปรึก <laughs> อ๋อคุณโยธิน
ขอบคุณกันแล้วกันนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เนาะ ค่ะค่ะก็ถึงมือตาชาญเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่งมอบเรียบร้อยนะคะ
เราก็เป็นผู้ส่งมอบต่อ <laughs> ส่งมอบต่ออีกที่โอ
ค่ะตามนั้น้เลยนะคะ FC
นะคะเออ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมตา
ยังไม่เกี่ยว
ย่างอยู่สาม
เอ้ายังเหรอ
ย่างเขาในก็ขอ
ยังเข่า
ก็
อ๋อ
ก็
ที่จะเกี่ยวตัวนั้นน่ะอีเต้บ่
เขาอีเจ
ไอเตีย
อืมก็ขอเสียบ่ได้ใส่คนเกี่ยวเสียบ่ล่ะ
นั่นแนว
ล้ม
ล่มหมดเลย
รถ บ่รถก็สิเมื่อปะเบ้อ
เออ แต่ว่าห่างอันนั้นอยู่ได้เนาะเขาบ้านเฮาก็ย่างเขียวหลายแม่เนาะ
ยังหลายแต่ว่าอัน
แม่นค่ะ ก็คอลายอยู่ได้
ยันท้อมันสูงปรับห้าปีนี้นะรถเกี่ยวหลาย
อืม
อืม
แต่ยันท้อมันปรับอันปรับเกี่ยวของงัน
โอ้ เป็นตาแสบว่าชิมก่อน
นั่นแนวอย่างเขาลง
เป็นตาแสบอยู่
เพราะปีกายเนี่ยมันปรับของงันนะจนว่า
เออโอ้ยข่อยก็จนได้จ้างคนเกี่ยว
ค่อยน่ะซี่มือย้ายเข้าไปทาน่ะและหันกระโทษแล้วไม่ได้เกี่ยว
พาจนเขากรอบ
อืมแม่น
เอางาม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 พี่ลึก
โอ
ตาบอกว่าปีนี้ข้าวงาม
้ อืมข้าวงาม
เขาจนล่มเบิด
โอ้สอง
แม่น ก็ขอปีนี้ถ้าลมยิ่งลมนะ
อืม
อืม
มันสูงขนาดตัดเลยนะ
แม่นมันสูง
ตัดแมน
ตัดแล้วมันสูงเลยนะ
อืม
สิได้เกี่ยวให้ยายอันนั้นอยู่ยาย
อ่ะตาก็ลองชิมให้แล้วนะคะนี่เออพอดีล่ะมันกรอบตาเคี้ยวได้
เพิ่นสั่ง
แม่น
อืม
เป็นตาแซ่บอยู่
บางแล้วก็
แมน
ครับอร่อยมากมากครับ
เออ
อ้าวเอาละมากจังได๋บ่ทันได้กิน
กรอบเสียงนะคะ
กรอบเลยกรอบเลย
เออฟังแค่เสียงก็อร่อยแล้วนะตาเอ้ย เนี่ยคนที่ให้เพื่อนก็ดีใจด้วยน่ะ อืม
กินกับตำบักหุ่งแซ่บ
แมนกินตำมะฮุ่ง
แม่นคันแก้วดีน่ะ
ตำบักทั่วตำบักหุ่ง
อืมมีมันกรอบอยู่มันอันนั้นอยู่ไหนมันมีแข็ง
ยายก็มักแต่เก่าเดี๋ยวนี้มัน แขวบ่ดีอะ
ไปตามกาลเวลายาย <laughs> เออไปตามกาลเวลา
เออ แต่เก็บของมักนะ แต่สร้างค่าอยู่แขวเรา
ที่กันมาแล้วต่อมาลงรู้
อ่า อืม
ผมไม่อินละ
กินผักกินหญ้าไปแห้งไปกัน
อ่ะ
ตารู้สึกเหมือน
ใหญ่
หนู
ว่าแต่ละปีเนี่ยมันอะไรกันมันก็ล่วงโรยไป
ถ้ามันไหวเดี๋ยวเนาะจะสิ้นปีอีกแล้วนะตาเท่าไหร่ละปีหน้าเนี่ย
สิ้นปี
70
72
โอ้
70
ยังแข็งแรงนะ
72 ปีแล้วนะ71
โอ้
72 ปี
ตาถือว่าตาแข็งแรงนะ
อืม
พ่อแทนน่ะปวดเข่าแล้วนะ40กว่า
รุ่นหลานนะ
นั่นแหละแล้วหลานนี่ยังเจ็บหัวเข่า
รุ่นหลานเจ็บเข่าหรอก
เจ้า 72โอ้แข็งแรงนะโอ้ย
โอ้ยเรายังขับรถไถได้อยู่เลย
เนาะนั่นแหละโอ้ยอย่าได้แนวเด้เนาะอย่าได้แนวเว้ยอย่าได้แนวแข็งแรงอะนะ
เออ
อืม
เบิ่งประธานเนี่ยตะเก่า
เออเนาะแหม่
ยังพอโจยเอา
บ่
อายน่ะยังพอโจย
เออ
อันปัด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  ว้า
แต่พวกมืออันหลวงพ่อเพื่อนก็
แม่นแม่นมันเลย ยังแข็งแรงอยู่เด้เนาะ
ยังแข็งแรง
ใช่
เดี๋ยวเนาะ
เหมือนเดิมอยู่วัดนาแก
ไหมคะ
อืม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 
อ๋ออยู่ที่บ้าน ที่อำเภอนาแก
แล้วก็ยังไปได้อยู่เลย
พระจอม
เออประจอมด้วย
อืม เออ
พระจอมก็ยังแข็งแรงยังยางเลาะไปมันป่า
เป็นน้องมันแล้วเป็นเอ้ยประจบนะ
เอ้ย
เอ้ยโอ
เอ้ยกก
้เป็น
พร้อมเดียวกับยายอุ่น
บ่คะ
ไปกบกับ
โอ
บ่
ประคำนี้่แม่
นางพร
อ่ะ
นี่
ทานจุ้ยจอมสร้างสุดท้าย
แม่แหม่ม
อ๋อ
โอ้เจ้าน่ะลุลา
แม่มอนน่ะนี่ลูกแม่อันไหน
ลุลา
อ
แม่เล่าน่ะแม่ลู
ืม
พร
กก
ทานจุ้ย
อืมอืม
จอมชาน
แต่ยังอยู่คู่คนบ่ตา
อ๋อตานี่เป็นลูกล่าใช่ไหมคะ
ตายคนหนึ่ง
ตายผู้หนึ่ง
ตายทอดแม่กับแก้วเนี่ย
อ๋อ
แม่กับประทับแม่กับไอ้โนนเนี่ย
แต่ส่วนนั้นยังอยู่หมดเนาะ
ก็หันยังอยู่เบิด
อืม